เอ่อสวัสดีครับ เอ่อต่อไปนะครับเราจะแนะนำการ add นะครับ add อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ <coughs> ให้ นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนช่างนะครับ ลงแอปชื่อว่า yoosee นะครับ ตัวนี้นะครับ yoosee Y O O S E E นะครับ yoosee นะครับ ก็เปิดแอปเข้าไปนะครับทำการสมัครก่อนนะครับตอนนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ อ ของลูกค้าต้องสมัครก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ นะครับ เสียบเปิดปลั๊กไฟนะครับเสียบเอากล้องเสียบเข้าไปนะครับ รอให้ ตัวกล้องนะครับ หมุนนะครับหมุนรอรีเซ็ตนะครับตรงนี้เราต้องใส่ซิมที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับใส่ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับช่องเล็กจะเป็น ซิมนะครับช่องใหญ่จะเป็นเมมนะครับอย่าลืมนะครับ นะครับรอให้เครื่องทำการ หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อตรวจสอบก่อนนะครับ นะครับ พอเครื่อง ตรวจสอบแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอ ได้ยินเสียง ดังปื๊ดนี้นะครับดังปี๊ดนะครับ แสดงว่าเครื่องพร้อมที่จะ ทำการเพิ่มอุปกรณ์นะครับแล้วก็เข้าไปที่แอปนะครับ อืมแล้วก็ไปที่เพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ติ๊กดำเนินการข้างต้นสำเร็จแล้วและขั้นตอนต่อไปนะครับ รอนะครับ โอเคครับเครื่อง <coughs> หาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็ตั้งชื่อให้เป็น เป็นบ้านแล้วกันนะครับ แล้วก็กดแน่นอนเข้าไปนะครับ โอเคครับแค่นี้นะครับเครื่องก็ทำการออนไลน์ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอเคเครื่องออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเวลานะครับมีเพื่อนช่างซื้อไปนะครับแล้วก็ เวลาเพี้ยนนะครับ เวลาเพี้ยนเราไปที่รูปเครื่องจักรก็ได้นะครับไปรูปรูปเครื่องจักรข้างบนนะครับ <coughs> แล้วก็ไปที่ไปที่ตั้งค่าเวลานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ ยู ที ซี นะครับตรงนี้ประเทศประเทศไทยนะครับให้เป็นบวกเจ็ดนะครับบวกเจ็ด อ่าไปเลือกเป็นบวกเจ็ดนะครับ อ่า ยู ที ซี นะครับ ยู ที ซี บวกเจ็ดนะครับของเรานะครับประเทศไทยนะครับ แล้วก็แบ็กกลับไปนะครับ ภาพและเสียง ครับตรงนี้ตั้งได้นะครับพลิกพลิกภาพเมื่อกี้ภาพกลับหัวอยู่นะครับเราก็พลิกกลับนะครับ โอเคนะครับ ภาพก็สวยพอใช้ได้อยู่นะครับ Full เอช ดี ก็สมราคาอยู่ครับราคาไม่แพงก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ <coughs> ตัวนี้สามารถใช้กับ แผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับเวลาตรงแล้วนะครับ สิบเอ็ด สิบหก นาทีนะครับ ไม่ยากนะครับการแอดอุปกรณ์อะไรก็ ถือว่าไม่ยากนะครับ ย้อนหลังก็มาที่ฉายบางบางตอนตรงนี้ได้เลยนะครับสนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับกับ ช่างเพชรนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง หก เก้า หก สี่ นะครับ กล้อง สี่จี นะครับใส่ซิมออนไลน์ได้เลยนะครับ ราคาแค่ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ สินค้าดีนะครับมีประกันหนึ่งปีนะครับผม สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ